สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับกับผมนายกิติศักดิ์ร่มเย็นนักศึกษาชั้นปีที่2ครับ
ดิฉันนางสาวนริศราวิชิตนาคนักศึกษาชั้นปีที่1ค่ะ น้องๆบางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าสาขารัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยคืออะไร เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
ทำไมพี่ตั้มถึงเลือกเรียนสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ครับ
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็ว่าอยากทำงานในสายราชการนะครับอยากเป็นเจ้าพนักงานปกครองนะครับหรือที่รู้จักกันในตำแหน่งปลัดอำเภอนั่นเองครับ
แล้วส่วนพี่โบตันล่ะครับทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้
ส่วนค่ะในส่วนของพี่นะคะก็สาขานี้นะคะไปไทยไปได้หลายทางค่ะทั้งภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคเอกชนค่ะแล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยนะคะไปปรับใช้กับธุรกิจส่วนตัวได้ค่ะ
ค่ะพี่ชมพู่คะสาขารัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ค่ะเบื้องต้นนะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะโครงการและการจัดการนโยบายสาธารณะการคลังและงบประมาณและการบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ค่ะ
ครับในส่วนหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับได้เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2539 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลาทั้งหมด 24 ปีด้วยกันครับและในส่วนของหลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับมีอาจารย์ทั้งหมด 16 ท่าน เราไปดูกันเลยครับว่ามีท่านไหนบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะนอกจากการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วนะคะสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ได้สนับสนุนให้นักศึกษาได้พบประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนด้วยค่ะ
ครับด้านพัฒนาชุมชนท้องถิ่น 1. โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น 2. โครงการเก็บข้อมูลการทำวิจัยในชุมชนครับ
2. ด้านวิชาการ ให้ความรู้วิชาการแก่โรงเร รียนและชุมชน การเผยแพร่ผลงานวิจัยในระดับชาติและนานาชาติกว่า 50 ผลงาน มีการศึกษาดูงานในประเทศและต่างประเทศ การแข่งขันตอบปัญหาทางรัฐประศาสนศาสตร์ระดับชาติ
3ครับ ด้านพัฒนากิจกรรมนักศึกษา สานสัมพันธ์พี่น้องในสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ครับ 1ครับ งานทำบุญสาขาและรับขวัญน้องใหม่ของสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ครับ 2ครับ กิจกรรมกีฬาสีและการขึ้นสแตนภายในสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ครับ 3ครับ งานรับน้องและ 4ครับ งานใบเหนี่ยเพื่ออำลารุ่นพี่ปี 4ครับ
เอ๊ะพี่เบสบอลคะ แล้วถ้าหนูเรียนจบจากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ไปเนี่ย เราจะทำงานอะไรได้บ้างคะ
ครับน้องเบียร์ครับ อย่างรุ่นพี่ที่จบไปนั้นทำงานหลากหลายอาชีพมากเลยนะครับ เช่น ปลัดอำเภอ ปลัดอบต นายร้อยตำรวจ นายร้อยทหาร นักข่าว นักประชาสัมพันธ์ นักวางแผนและวิเคราะห์นโยบาย นอกจากนี้ทางสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นั้น ยังเปิดติวเพื่อสมัครสอบเข้ารับราชการ ถ้าหากน้องๆคนไหนสนใจ สามารถโทรได้ที่ ตามนี้เลยนะครับ
และสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ